หัวอกนก เช้าวันหนึ่งท่านอาจารย์พระครูปัญญาพรโสพล วัดเทพศิรินทราวาส ได้โทรศัพท์มาบอกว่ามีผู้บันทึกเรื่องจริงในชีวิตที่ประสบเหตุการณ์ผ่านมาแล้ว อยากจะให้เกิดประโยชน์ทั่วไป จึงอยากให้คุณทอส่งคนไปรับต้นฉบับที่กุฏิ ข้าพเจ้าก็ได้กล่าวกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์และให้คนไปรับบันทึกฉบับนั้นมาพิจารณา ท่านผู้บันทึกนั้นขอร้องไม่ให้ลงนามจริง ไม่อยากจะให้ผู้ที่รู้จักได้อ่านแล้วจะทำให้เกิดความสะเทือนใจในบั้นปลายแห่งชีวิต ข้าพเจ้าก็รับปากกับท่านอาจารย์พระครูปัญญาพรโสพลจะไม่ออกนามผู้บันทึก ข้าพเจ้าอ่านแล้วก็อยากจะตั้งชื่อว่าหัวอกนก ความจริงอยากจะให้ความหมายถึงอกเขาอกเราหมายถึงชีวิตของแต่ละบุคคลต่างก็ย่อมรักชีวิตด้วยกัน ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์โลกทั่วไป เมื่อมีชีวิตเคลื่อนไหวได้ก็ไม่อยากตายด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าคนหรือสัตว์เรารักชีวิตอย่างไร เขาก็รักชีวิตอย่างนั้น เมื่ออ่านคำบันทึกแล้วทำให้กลับไปนึกถึงครั้งอดีตที่ผ่านมายังอยู่ในความทรงจำว่า เมื่อครั้งถนนสายบางปูสมุทรปราการเปิดขึ้นใหม่ๆเวลานั้นเรายังรักสนุกสนานในการล่าสัตว์ ยังไม่เคยนึกถึงอกเขาอกเรามาก่อน ว่าเรารู้สึกสนุกสนานเมื่อได้ล่าชีวิตนก ส่วนนกจะรู้สึกอย่างไรเราไม่เคยสนใจเลย ทำให้นึกถึงสภาพสมัยก่อนเราได้ไปกับผู้ที่ชำนาญทาง และผู้มีความรู้ในการยิงนก เวลาเช้าตรู่เราสะพายปืนลูกซองเที่ยวซุ่มแอบคอยหาฝูงนกที่บินลงมาเกาะตามชายทะเล แล้วก็วิ่งไล่จิกกุ้งปูปลา และพวกหอยกินตามสภาพของนกทะเล ภาพที่เราเห็นยามเช้าตรู่นั้นรู้สึกว่าโลกเรานี้ธรรมชาติสร้างไว้ มีความสวยงามประทับตาประทับใจ เสียงคลื่นสาดเข้าหาชายฝั่งละลอกแล้วละลอกอีก ไม่ขาดสาย แสงอาทิตย์เริ่มจะจับขอบฟ้าก่อนรุ่งอรุณ ฟากตะวันออกเริ่มสว่างด้วยแสงสีที่สวยงาม ก่อนพระอาทิตย์จะผุดขึ้นพวกนกทะเลมากมายเช่นนกยาง นกอีก๋อยและหมู่นกตีนเทียน นกนางนวลและนกทะเลนานาชนิดมากมายเกินที่จะจดจำได้หมด เริ่มลงเป็นฝูงไล่จิกปลาปูอย่างสนุกสนาน ยามนั้นชายทะเลจะเต็มไปด้วยฝูงนก เสียงแหลมและเสียงหวานมากระทบความรู้สึกทางประสาทหูทางตา ทำให้ต้องรำพึงอยู่ในใจว่า ชายทะเลเมื่อแสงเงินแสงทองจะเริ่มแจ้ง พร้อมด้วยนกน้อยใหญ่ส่งเสียงที่ชายเลนดูช่างงดงามน่าดูยิ่งนัก นกจำนวนพันๆหมื่นๆบินลงสู่ฝูงกระจายอยู่ทั่วไป ในเวลานั้นข้าพเจ้ามีความรู้สึกสดชื่น จิตใจผ่องใส ที่มีโอกาสได้เห็นความงามของธรรมชาติ นกทะเลน้ำทะเลสีครามละลอกคลื่นและแสงจับท้องฟ้าสีส้มแดงเหลือง ซึ่งอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นมาพ้นขอบฟ้าเป็นความงามธรรมชาติในก่อนรุ่งแจ้ง น้อยคนจะมีโอกาสได้เห็นภาพที่ประทับตาประทับใจเช่นนี้ ข้าพเจ้าไม่ได้เห็นภาพเช่นนั้นมานานแล้ว ปัจจุบันนี้เราได้เห็นแต่แสงทองเมื่อก่อนดวงอาทิตย์จะโผล่ขึ้นสองโลก และน้ำทะเลเป็นคลื่นม้วนเป็นละลอกเข้าซัดฝั่งเท่านั้น แต่เราไม่ได้เห็นฝูงนกทะเลนานาชนิดจำนวนพันจำนวนหมื่น นกเหล่านั้นได้สูญสิ้นไปแล้วจะมีเหลือก็ไม่มากนัก สมัยก่อนในระยะบางปูคลองด่านยังมีนกเป็ดน้ำฝูงหนึ่งจำนวนเป็นพันๆตัว บินมาครั้งหนึ่งมองดูมืดไปด้วยนกแทบจะบังแสงอาทิตย์ แต่บัดนี้สัตว์ปีกเหล่านั้นเหลือน้อยกำลังจะสูญสิ้นไปแล้ว เวลาปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าผ่านมาบางปูในยามก่อนรุ่ง จะหาเสียงนกเหมือนสมัยสามสิบกว่าปีนั้นหายาก นี่ก็เป็นฝีมือของมนุษย์ที่ได้ทำลายสิ่งสวยงามของโลก สมัยก่อนวันอาทิตย์มีนักยิงนกได้รวมกันแล้วนับพันพันตัวในจำนวนนี้มีพวกข้าพเจ้ารวมอยู่ด้วย มาในยุคปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าคิดถึงอดีตที่ได้สร้างบาปกรรมแล้วก็เศร้าใจ แต่เวลานั้นคิดแต่หาความสนุกไม่ได้มีความเมตตาปราณี มิได้นึกถึงอกของนกที่ตกเป็นเป้าของกระสุนปืนเลย เอาแต่ความสนุกใส่ตัว เอาความบาดเจ็บทรมานความตายให้แก่นกที่น่าสงสาร คราวหนึ่งเราซุ่มยิงอยู่กับผู้ชำนาญ นกไม่รู้มาเกาะกันเป็นหมู่เป็นพวกวิ่งไล่จิกปูปลาหอยอย่างเพลิดเพลิน ไม่นึกว่าความตายจะมาถึงตัวผู้ชำนาญยิงนกบอกให้คอยดู เมื่อนกจับกลุ่มใหญ่กว่านี้จึงค่อยยิง ให้พวกเราต้องเชื่อฟัง คอยได้เวลาเห็นว่าจับกลุ่มใหญ่แล้วก็ลั่นไกปืนปล่อยกระสุนลูกปลายออกไป เสียงระเบิดดังปังใหญ่ เสียงนกร้องตกใจต่างบินเผ่นขึ้นท้องฟ้า ปากก็ร้องกันเสียงโหยหวนอย่างน่าสงสาร ส่วนพวกที่ถูกกระสุนก็ตายเกลื่อนบนชายเลน ที่ปีกหักเพราะถูกลูกปืน บินไม่ไหวก็พยายามวิ่งหนี แต่ก็วิ่งไปไม่ได้ไกลก็ล้มเพราะปีกห้อย ถ่วงน้ำหนักตัววิ่งไม่ไหว ดูแล้วน่าสงสาร เราพยายามจะออกจากที่ซุ่มเพื่อไปเก็บนกแต่คนชำนาญพยายามฉุดเราไว้ บอกว่าอย่าเพิ่งประเดี๋ยวได้ยิงอีกพวกหนึ่งค่อยไปเก็บ เราก็เชื่อซุ่มอยู่ในพุ่มไม้เพราะเวลานั้นเราใช้เสื้อผ้าสีพรางตาได้ดี เสียงนกที่ถูกปืนยังไม่ตายปากก็ร้องกันเซ็งแซ่แสดงความเจ็บปวดสาหัส ส่วนนกที่ไม่ถูกกระสุนก็บินหนีไปได้ไม่ไกลนัก และบินวนสูงเวียนไปมาคอยดู ห่วงพวกตัว พอนกที่บินอยู่ในอากาศได้ยินเสียงพวกตัวบาดเจ็บยังไม่ตายแต่บินไม่ไหว และไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นก็พากันบินลงมาล้อมพวกที่บาดเจ็บ ถ้าหากในเวลานั้นเรามีศีลธรรมและมนุษยธรรม ก็จะเกิดความเมตตาสงสาร เราก็คงไม่สามารถจะยิงมันต่อไปอีกแต่เรามีแต่ความสนุกตื่นเต้นจิตจึงไม่เกิดเวทนาปราณีสงสารสัตว์ที่เคราะห์ร้ายพวกนี้ เมื่ออายุมากขึ้นผ่านวัยคะนองมาแล้วนึกถึงการฆ่าสัตว์ อดีตที่ผ่าน นึกขึ้นมาคราวใดให้นึกชังตัวเองว่า ทำไมเวลานั้นเราจึงมีจิตใจเหี้ยมโหด ไม่รู้สึกนึกสงสาร พวกนกนี้มันรักพวกพ้องต่างก็บินลงมาร้องกันเซ็งแซ่ ล้อมตัวที่ถูกยิงบาดเจ็บ ประเดี๋ยวเดียวก็บินมาจับกันเป็นกลุ่มใหญ่ พอเห็นว่านกบินลงมาพอแล้วผู้ชำนาญยิงนกก็ปล่อยกระสุนออกไป นกที่ถูกกระสุนบาดเจ็บล้มตายก็เพิ่มขึ้นอีกมากมาย คราวนี้พวกเราก็ให้เด็กบุกลงไป บางคนก็ถีบกระดานออกไปที่ดินอ่อนๆริมน้ำ เก็บนกที่ถูกยิงตายไว้ที่หัวกระดาน เป็นกองใหญ่ เมื่อนับทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนำมารวมคราวหนึ่งจำนวนร้อยกว่าตัว ซึ่งไม่ใช่ฝีมือพวกเราเป็นฝีมือผู้ชำนาญ ส่วนพวกเราเคยใช้กระสุนหลายนัดแต่ยิงไม่ค่อยจะได้นก นี่เป็นครั้งหนึ่งที่ข้าพเจ้ากับพวกเพื่อนๆไปล่านกที่ชายทะเลบางปู เมื่อสมัยก่อนโน้นเราเคยเอาเรือออกไปทางคลองด่าน เวลานั้นนกมากมายยิงกันไม่ไหว ยิงเอามาแบ่งกันก็ยังกินไม่หมด มีความสนุกสนานตื่นเต้นในเวลานั้น แต่ปัจจุบันนี้นึกแล้วก็เศร้าใจ เพราะชีวิตผ่านเหตุการณ์ประสบกับตัวเองมาแล้ว พวกใหม่ๆเราห้ามก็มักอวดดีหาว่าโง่เง่าเต่าปูปลา พวกนี้ไม่เคยผ่าน จึงคิดว่าตัวดีฉลาดเป็นคนสมัยใหม่ ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะเขียนตามบันทึกของท่านผู้หนึ่งที่ได้จากท่านพระครูปัญญาพรโสพล วัดเทพศิรินทราวาสข้อความบันทึกมาให้ดังนี้ สมัยเมื่อผมอยู่ในวัยหนุ่มนั้นผมคิดว่าการยิงนกเป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่งสามารถทำให้ร่างกายทุกส่วนออกกำลังหูตาแจ่มใสว่องไว และเป็นที่ตื่นเต้นสนุกสนานไปในตัว เวลานั้นไม่ได้นึกถึงศีลธรรมอันใด ความเมตตากรุณาสงสารไม่อยู่ในความรู้สึก มีแต่ความสนุกสนาน ผมชอบยิงนกก็จริงแต่ไม่ชอบนกที่เป็นเป้านิ่ง ไม่นิยมยิงนกที่เกาะตามกิ่งไม้ หรือเดินกินตามริมตลิ่งริมคลอง หรือเกาะนิ่งคอยจับจ้องดูพอได้ทีก็บินลงมาจิกปลาขึ้นไปกิน ผมไม่ยอมยิงแม้แต่นกเดินตามดินลงเก็บข้าวตกตามท้องนา เป็นนิสัยของผมที่ไม่ชอบยิงนกที่เป็นเป้านิ่งเพราะการยิงแบบนี้เป็นการเอาเปรียบนกไม่ใช่กีฬา นี่เป็นความรู้สึกของผม เพราะนกจะมีโอกาสหนีได้น้อยมาก เป็นแบบที่เราเอาเปรียบนกมากเกินไป นกมีโอกาสรอดตายได้น้อยที่สุด ผมจึงใช้วิธีไล่ให้ฝูงนกบินขึ้นบนท้องฟ้าเสียก่อนจึงจะยิง ส่วนมากผมชอบยิงพวกนกปากซ่อม ในท้องนารวงข้าวสุก การยิงนกปากซ่อมนั้นถือว่าเป็นเกมกีฬาที่สนุกสนานเพราะนกปากซ่อมนั้น หากผู้ไม่เคยชินไม่เคยยิง และไม่ชำนาญแล้วจะใช้กระสุนสักห้าสิบนัดบางทีก็ยิงไม่ถูกนกปากซ่อมสักตัวเดียว เพราะนกปากซ่อมเป็นนกที่ฉลาด มีวิธีพลิกแพลงว่องไวกว่านกชนิดอื่นมาก วิธีบินหนีภัยเมื่อรู้ตัวแล้วมันจะบินแยกย้ายกระจัดกระจายออกจากฝูง ห่างไปคนละทางสองทาง ผู้ยิงจะต้องรู้วิธีอย่างมีฝีมือรู้นิสัยอันชาญฉลาดของนกจึงจะได้ มิฉะนั้นมัวแต่เล็งแล้วปล่อยกระสุนออกไปในอากาศที่ว่างเปล่าเสียกระสุนปืนมากต่อมาก แต่ไม่ได้นกปากซ่อมเพราะนกพวกนี้ส่วนมากมีสัญชาตญาณหรือธรรมชาติที่สร้างมาไว้ป้องกันชีวิต จึงมีวิธีบินอย่างฉวัดเฉวียน บินอย่างพลิกแพลงหลบหลีกได้ว่องไว ผู้ฝึกยิงส่องปืนตามไม่ทัน จึงปล่อยกระสุนไปในอากาศที่ว่างเปล่าเป็นส่วนมาก ฉะนั้นผมจึงชอบยิงนกที่บินขึ้นบนอากาศทำให้ตื่นเต้น และเป็นเกมกีฬาที่แสดงฝีมือในการยิง และไม่เอาเปรียบนกมากนัก ก่อนที่ผมจะรู้ถึงบุญบาป ชั่วดี ต่อมาหลายปีเหมือนจะถึงกำหนดเวลาให้ผมหยุดเกมกีฬาที่ผมชอบมาก ครั้งนั้นเป็นฤดูแล้ง ผมได้ถือปืนออกจากบ้านไปเที่ยวหานกในสวนตามนิสัยชอบ และอยู่ว่างไม่ค่อยได้ เมื่อผมเดินเข้าไปในเขตสวนที่มีต้นหมาก ก็ได้พบนกเขาคู่หนึ่งเกาะอยู่ที่ยอดก้านหมาก กำลังจับคู่เพลิดเพลินอยู่ เมื่อนกเห็นผมเดินเข้าไปในมือถือปืน สัญชาตญาณทำให้นกทั้งคู่รู้ว่า ภัยกำลังจะมาถึงตัว ทั้งสองรีบโผบินหนีไปทั้งคู่ ผมยกปืนขึ้นเล็งแล้วปล่อยกระสุนออกไป ตัวหนึ่งถูกกระสุนของผมหล่นลงมา อีกตัวหนึ่งยังบินแฉลบ วนเวียนไปมาอยู่ใกล้ๆ ไม่ยอมทิ้งคู่ จะคอยดูเหมือนจะรู้ว่าคู่ของตัวได้ตายเสียแล้ว ถ้าพูดถึงความรู้สึกและเดาเอาเองว่า นกตัวที่อยู่คงจะรู้สึกเสียใจมากมาย หากเป็นคนก็คงฟูมฟายน้ำตา ผมใช้สายตาคอยจ้องมองดูความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นึกในใจว่า ทำไมมันจึงไม่หนีไปให้ไกลนะ มันคงรู้แล้วว่าคู่ของมันถูกยิงตายนอนอยู่แทบเท้าของผม แต่มันยังอาลัย บินวนเวียนอยู่เหมือนจะไม่ยอมจาก หรือจะยอมให้ผมยิงมันอีกตัวมันจะไม่กลัวตาย ผมจับตามองตลอดเวลา นึกว่าควรสงเคราะห์ให้มันตายไปตามกัน ยังไม่ทันจะยกปืนขึ้น ทันใดนั้นผมก็เห็นแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะเห็นมันเหินขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงแล้ว ห่อตัวหุบปีก พุ่งตัวเอาหัวดิ่งลงสู่พื้นตรงหน้าผมถึงแก่ความตายทันที เหตุการณ์เกิดขึ้นเฉพาะหน้าผมอย่างรวดเร็ว โดยไม่นึกฝันว่าจะได้พบเหตุการณ์เช่นนี้ ทำให้ผมสะดุ้งงงงันลืมตัวขาดสติไปครู่หนึ่ง ทำอะไรไม่ถูก คิดอะไรไม่ออก เพราะไม่นึกว่าความรักของนกทั้งสองจะรุนแรงเช่นนี้ ยอมสละชีวิต ตายร่วมกัน ผมตะลึงไปครู่หนึ่ง พอได้สติรู้ว่าภาพที่เห็นทำให้หัวใจผมเศร้า เมื่อผมเห็นนกทั้งสองมานอนตายอยู่ต่อหน้าผม อย่างไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่มานอนเคียงคู่กัน พอผมได้สติก็ก้มลงไปหยิบนกตัวแรกขึ้นมาดูก็ทราบและได้เห็นว่าถูกลูกปืนที่หน้าอกทะลุเป็นนกตัวเมีย ส่วนตัวหลังที่บินขึ้นสูงและพุ่งตัวดิ่งลงมาตายนั้นเป็นนกตัวผู้ ไม่มีรอยลูกกระสุนเลยแต่ก้านคอหักมีเลือดไหลออกทางปาก เมื่อเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเฉพาะหน้าด้วยการกระทำของผมทำให้นกคู่นี้ต้องตายลง เมื่อผมคิดได้เช่นนี้ก็เกิดจิตสลดเศร้าหมอง เริ่มสะอึกสะอื้นตื้นตันภายในหัวอก ผมเห็นภาพนกคู่นั้นแล้วจิตใจก็อ่อนระหวยโรยแรง ผมต้องนั่งลงเอามือทั้งสองกุมขมับไว้ ผมเป็นลูกผู้ชายน้ำตาผมออกยาก ผมเล่าอย่างไม่อายว่าครั้งนั้น ผมต้องนั่งน้ำตาไหลออกมา ยิ่งคิดถึงชีวิตรักของนกคู่นี้แล้ว ก็รู้สึกสะอึกสะอื้น เหมือนคนได้รับความทุกข์ทรมานใจที่สุดในชีวิต เพราะผมได้สร้างกรรมทำบาปให้กับนกคู่นี้ ต้องตายลงต่อหน้าต่อตา ผมร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้มสะอึกสะอื้นตื้นตันใจ ในการสร้างบาปของตัวเองอยู่เป็นนาน กว่าจะสะกดจิตสะกดใจให้ค่อยคลายได้สติ คิดตามหลักธรรมว่า เราจะเสียใจร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด ก็ไม่สามารถทำให้นกทั้งสองกลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้ ทำให้เกิดจิตเศร้าหมองเพราะเราได้สร้างบาปไว้แล้ว คิดหาทางสร้างบุญดีกว่า ต่อไปนี้เราจะไม่สร้างกรรมทำบาป ตั้งใจไว้แน่วแน่ว่า นับแต่นี้ต่อไป กีฬาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราจะเลิก และ สุดสิ้นลงนับแต่นี้ เหตุการณ์อย่างวันนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองเป็นอันขาด เพราะดีเวลานั้นในสวนเงียบสงัด ปราศจากคนเดินไปมา เพราะอยู่ห่างจากบ้านผู้คน มิฉะนั้นถ้ามีผู้คนมาเห็นผมนั่งร้องไห้ เขาจะเข้าใจเป็นอย่างอื่นหรือคิดว่าเป็นคนเสียสติก็ได้ เมื่อผมได้สติสะกดความเสียใจไว้ได้ ก็คิดว่ารังของนกเขาคงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ พลางแหงนหน้าขึ้นมองตามยอดไม้ ก็มองเห็นที่ยอด หากมีรังนกอยู่รังหนึ่ง คงจะเป็นรังของนกคู่นั้นเป็นแน่ หูคล้ายจะได้ยินเสียงลูกนกร้อง จะเป็นอุปทานก็ได้คิดแล้วก็อยากจะให้คนขึ้นไปดูหากมีลูกนกถ้าขาดพ่อแม่มันก็คงจะอยู่ได้ไม่นานก็อดตาย เราจะรับบาปมากขึ้น เราควรจะใช้หนี้กรรมให้เบาบางลงเสียบ้างเมื่อผมคิดเช่นนั้นแล้วก็ไปตามชาวบ้านแถวนั้น เมื่อพบก็ขอร้องให้เขาช่วยขึ้นไปเอารังนกลงมาให้ด้วย จะให้สินจ้างรางวัล บังเอิญผมไปพบชายชาวสวนใจบุญแกพูดว่า ผมไม่ยอมรับจ้างคุณไปพรากลูกนกลูกกาบาปกรรมมันจะอยู่กับผมด้วย ผมได้ฟังแล้วก็นึกละอายใจ จึงต้องแข็งใจเล่าความจริงให้ฟัง คราวนี้ผมก็จะไถ่บาปให้เบาบางลงบ้าง โดยจะช่วยชีวิตไม่ให้ลูกนกอดตายเมื่อมันขาดพ่อแม่ แล้วเล่าเหตุการณ์ที่แล้วมาที่ได้ฆ่านกทั้งสองซึ่งเป็นพ่อแม่ของลูกนก ชายผู้นั้นนั่งฟังด้วยความสลดใจ และรู้สึกเศร้าสงสารนก คงจะนึกแช่งด่าผมในใจไปด้วย เมื่อรู้ความจริงแล้วชาวสวนผู้นั้นก็ยินยอมขึ้นต้นหมากไปเอารังนกลงมาให้ ในรังนกปรากฏว่ามีลูกนกอยู่สองตัว ขนกำลังจะขึ้นเต็มตัวอ้าปากร้องอย่างแสดงความหิวอย่างน่าสงสาร ก่อนที่ผมจะนำลูกนกกลับบ้านผมได้ขอร้องให้ชายใจบุญผู้นั้น ขุดหลุมฝังซากนกทั้งสองไว้ที่ใต้ต้นหมากต้นที่มีรังนกอยู่ แล้วทำจิตสงบคล้ายจะพูดกับพ่อแม่นก เหมือนผมจะกล่าวให้สัญญาว่า จะรับเลี้ยงลูกนกให้ดีที่สุดจนกว่าจะเติบโตหากินเองได้ วันแรกครั้งแรกเริ่มให้อาหารแก่ลูกนกโดยใช้มือป้อน ลูกนกทั้งสองหันหน้าหนีไม่ยอมกิน ผมก็ไม่สบายใจที่ลูกนกทั้งสองไม่ยอมกินอาหาร คิดว่าเราจะทำอย่างไรจึงจะทำให้ลูกนกกินอาหารได้ นั่งนึกตรึกตรองอยู่พักหนึ่งก็นึกขึ้นได้ว่า เวลาแม่พ่อนกมันป้อนอาหารให้ลูกมันจะอ้าปากให้ลูกนกสอดปากเข้าไปในปากของพ่อแม่นกเอาออกมากิน ผมก็พยายามเคี้ยวข้าวและอาหารสำหรับเลี้ยงนกเขา แล้วใช้ปากของผมป้อนอาหารให้ลูกนก ลูกนกทั้งสองก็ยอมกินแบบนั้นทำให้ผมรู้สึกค่อยสบายใจขึ้น เพราะรู้ว่าเมื่อลูกนกกินอาหารได้คงไม่อดตายแน่ ผมเลี้ยงนกทั้งสองตัวนี้จนสามารถจิกอาหารด้วยตัวเองได้จนเติบโตแข็งแรง ผมเลี้ยงประมาณเกือบปี ผมให้อยู่ในห้องโชคดีบ้านผมไม่มีแมว นกทั้งสองนี้เชื่องมากผมปล่อยให้ออกจากกรงเดินเล่น และบางครั้งก็จะบินออกจากหน้าต่างที่เปิดไว้บินออกไปโต้ลมเล่นแล้วก็บินกลับเข้ามา เมื่อถึงเวลาผมไปเคาะที่กรงเป็นสัญญาณให้นอน นกทั้งสองก็ว่าง่ายต่างพากันโผเข้ากรง เวลานอนผมก็เอาผ้าคลุมกรงให้ความอบอุ่น บางเวลาผมก็ออกจากบ้านด้วยใจเป็นห่วงนกทั้งสองตัวนี้ จึงเคาะที่กรงสัญชาตญาณนกจะรู้ว่าผมต้องการให้เข้ากรง ทั้งสองก็เข้าไปแต่โดยดี เมื่อผมกลับมาถึงบ้านก็เปิดกรงให้ออกมาเดินเล่นอย่างอิสระ น้ำท่าอาหารการกินผมจัดไว้ให้มิให้ขาดรู้สึกความสัมพันธ์ของผมที่มีต่อนกทั้งคู่นี้ไม่สามารถจะพูดออกมาเป็นตัวหนังสือได้ แล้วจู่ๆวันหนึ่งนกก็เริ่มขันแต่เช้าผิดปกติกว่าทุกวันที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งนกจะขันเป็นเวลาแต่คราวนี้ขันกันไม่หยุดจนสาย ผมนึกสงสัย นกขันกระชั้นชิด เวลาขันนกหันมาทางผมทั้งสองตัวตลอดเวลา ผมจัดอาหารวางไว้บนโต๊ะด้วยความรักและสงสารที่เห็นกิริยาท่าทางของนกผิดแปลกไปกว่าวันธรรมดาที่ผ่านมา เมื่อนกเห็นผมกองอาหารไว้บนโต๊ะพร้อมทั้งน้ำที่ใส่ไว้ในถ้วย นกก็เข้าไปจิกอาหารกินคำสองคำ ไปกินน้ำแล้วก็กลับเข้ามาขันอยู่ตรงหน้าทั้งสองตัว คล้ายจะบอกให้รู้เหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง จึงแสดงกิริยาแปลกๆเช่นนี้ ผมจึงเอื้อมมือไปลูบตัวนกทั้งสองก็นอนหมอบนิ่งคล้ายว่ามือผมให้ความอบอุ่นปลอดภัยจากอันตราย นกแสดงกิริยาแปลกๆในวันนั้นหลายครั้ง เมื่อนึกถึงพ่อแม่ของนกผมก็ยังตื้นตันใจไม่หาย แต่วันนี้ นกทั้งสองแสดงกิริยาผิดปกติ เวลาผมเอามือลูบตัวทั้งสองตัวก็แสดงกิริยาหมอบตัวสงบนิ่ง กิริยาท่าทางแกมเศร้าๆหลายครั้ง ทำให้ผมเกิดสงสารเอ็นดูยิ่งนัก เมื่อผมปล่อยมือ ก็ลุกขึ้นไปจิกอาหารกินและดื่มน้ำเล็กน้อยสองตัว แล้วก็บินไปเกาะที่หน้าต่างที่เปิดไว้ แล้วก็แข่งกันขันหันหน้ามาทางผม แล้วหันหลังให้ผมโผบินออกจากหน้าต่างบ้านไป สักครู่หนึ่งต่างก็บินกลับมาแล้วก็จิกอาหารบนโต๊ะกินและจิบน้ำ แล้วขันขึ้นพร้อมกัน แล้วก็โผไปเกาะที่หน้าต่างหันมามองผมอีก แล้วก็หันหลังบินออกจากบ้านไป ทำเช่นนี้ถึงสองครั้ง บินออกไปแล้วก็บินกลับเข้ามาอีกแล้วก็บินออกไป ทำให้ผมนึกว่า นกนี้ถึงเวลาจะต้องจากเราไปอยู่ตามธรรมชาติในป่าดงพงพี และหาคู่สืบพันธุ์ตามธรรมชาติที่สร้างไว้แล้ว เมื่อคิดว่านกสองตัวจะต้องจากไป ยิ่งคิดผมก็ยิ่งเศร้าใจ ไม่ว่าสัตว์หรือคน เมื่อเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆก็ย่อมจะมีจิตใจที่เกิดความรักความเอ็นดูปราณีสงสาร เมื่อจะจากก็มีความอาลัยเป็นธรรมดาทั่วไป กำลังนั่งรำพึงอยู่ในใจพักหนึ่งนกทั้งสองตัวก็บินโผเข้ามาทางหน้าต่าง และตรงมาหมอบลงข้างมือทั้งสองตัว ซึ่งเป็นขณะที่ผมกำลังกวาดอาหารนกไว้เป็นกองไม่ให้กระจัดกระจาย เมื่อเห็นนกทั้งสองมาหมอบอยู่ข้างมือก็นึกสงสารเอ็นดู พลางตัดสินใจพูดทั้งน้ำตาว่า พ่อรู้ในท่าทางกิริยาของลูกว่ากำลังจะจากพ่อไป แต่ลูกยังมีความอาลัยพ่อมากจึงหวนกลับมาหาพ่อตั้งสองสามครั้ง พ่อเองก็ห่วงและอาลัยลูกมาก ไม่อยากให้ลูกจากไป เป็นธรรมชาติพ่อเป็นคน แต่ลูกเป็นนก พ่อจึงตัดสินใจได้ ไม่ว่าพ่อจะเสียใจคิดถึงลูกเพียงใด พ่อจะจับลูกขังอยู่ในบ้านตลอดไปไม่ได้ ถ้าทำพ่อก็เป็นคนเห็นแก่ตัว ฉะนั้นพ่อตัดสินใจแล้ว อนุญาตให้ลูกไปอยู่ตามธรรมชาติของนกในป่าดงพงไพร เป็นอิสระ ต่อไปนี้ลูกคงจะหาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว ไปเถอะลูกไปตามสมัครใจของลูก ไปหาคู่ครอง ที่จะสืบพันธุ์ต่อไป พ่อจะไม่ยอมเห็นแก่ตัวอีกเป็นอันขาด นกทั้งสองลุกขึ้นขันอีกเป็นการใหญ่ ขันอยู่เป็นเวลานานก่อนจะโผบินจากหน้าต่างออกไปเป็นครั้งสุดท้าย ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่ได้พบกันอีกเลย ประสบการณ์ของผมครั้งนี้ ทำให้ผมรู้สึกสะเทือนสะท้อนจิตอย่างลึกซึ้ง รู้สึกฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของผมตลอดเวลาที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ ทำให้ผมคิดว่า แม้แต่นกเป็นพวกสัตว์เดรัจฉาน ยังมีความรู้สึกกตัญญูรู้คุณที่ผมได้ถนอม อุ้มชูเลี้ยงมาจนเติบใหญ่ จนสามารถออกหากินเองได้ แต่สัญชาตญาณเตือนให้เรารู้ว่า นกกับคนจะอยู่กันตลอดไปไม่ได้ เป็นการผิดกฎธรรมชาติ นกย่อมจะต้องอยู่ป่าดงไปสมสู่ต่อไป ฉะนั้นผมจึงบอกอนุญาตให้นกทั้งสองจากผมไป ทั้งที่ยังแสนรักแสนอาลัย จดหมายท้ายเรื่องของท่านผู้เขียนบันทึกนี้ ได้มีถึงท่านพระอาจารย์พระครูปัญญาพรโสพล พระมหาอัมพันธ์บุญหลง วัดเทพศิรินทราวาสดังต่อไปนี้ นมัสการพระคุณเจ้า เรื่องที่กระผมได้เลิกยิงนกทั้งๆ ทที่ผมชอบกีฬานี้มาก ซึ่งพระคุณเจ้าได้แนะนำให้กระผมเขียนเพื่อบันทึกเผยแพร่เป็นกุศลต่อไป สำหรับคนรุ่นหลังนั้น เพื่อพระคุณเจ้าจะได้มอบให้คุณทอเลียงพิบูล นำไปเรียบเรียงสำนวนเสียใหม่ กระผมยินดี และขอบคุณมาพร้อมจดหมายนี้ด้วย กระผมขอร้องอย่าให้เอาชื่อของกระผมใส่ในเรื่องนี้เลย เมื่อเพื่อนฝูงเห็นและได้อ่านเข้าเขาจะซักถามเรื่องนี้ขึ้นมาอีก ซึ่งพูดครั้งใดก็ทำให้จิตใจกระผมเกิดความเศร้าหมองขึ้นมาทันที บางครั้งคิดขึ้นมาครั้งใด จิตใจหดหู่เศร้าหมองเพราะเป็นเรื่องกรรมที่สร้างไว้ฝังอยู่ในจิตใจลืมยาก กระผมตั้งใจอุทิศกุศลโดยอธิษฐานจิต คิดว่าบาปกรรมอันนี้คงจะค่อยคลายทางใจได้บ้าง กราบนมัสการพระคุณเจ้า